โรงอาหารสองรับศูนย์ได้สิบหกห้าวอสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าตรวจเจ็ดศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
รับศูนย์ได้สิบหกสามวสี่ห้า
ตรวจเจ็ดรับรับศูนย์ได้สิบหกสามวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าตรวจเจ็ดจุดเก้าศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
หกห้าวสี่ห้าเปลี่ยน
ตรวจเจ็ดจุดเก้ารับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าลาดตระเวนหนึ่งศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์ ลาดตระเวนหนึ่งศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
ห้าวสี่ห้าเปลี่ยน
ลาดตระเวนหนึ่งรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าลาดตระเวนสองศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
หกห้าวสี่ห้าเปลี่ยน
ลาดตระเวนสองรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าหนองส้มหนึ่งศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
หกห้าวสี่ห้าเปลี่ยน
หนองส้มหนึ่งรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าหนองส้มสองศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้า
หนองส้มสองรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าบัตรสี่ศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์ บัตรสี่ศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้า
บัตรสี่รับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าบัตรห้าศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้าค่ะ
บัตรห้ารับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าบัตรหกศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้าค่ะ
บัตรหกรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าบัตรเก้าจุดหนึ่งศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้า
บัตรเก้าจุดหนึ่งรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าบัตรเก้าจุดสองศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้าค่ะ
บัตรเก้าจุดสองรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้า P หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้า
P หนึ่งจุดหนึ่งรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้า P หนึ่งจุดสองศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้าค่ะ
P หนึ่งจุดสองรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้า P สี่ศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้าค่ะ
P สี่รับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้า P เก้าจุดหนึ่งศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้า
P เก้าจุดหนึ่งรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้า P เก้าจุดสองศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้าค่ะ
P เก้าจุดสองรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้า P เก้าจุดสามศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้าค่ะ
P เก้าจุดสามรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าหอพักกิมโป้สองศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
รับศูนย์ได้สิบหกห้าวอสี่ห้าครับ
หอพักกิมโป้สองรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าล็อบบี้หกศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
สิบหกห้าวสี่ห้าค่ะ
ล็อบบี้หกรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้า M หนึ่งศูนย์ขอทราบวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์
หกห้าวสี่ห้าเปลี่ยน
M หนึ่งรับศูนย์ได้สิบหกห้าวสี่ห้าศูนย์รับสิบหกห้าหากจุดใดที่ศูนย์คาวคอมยังไม่ได้เรียก ขอให้วหกวแปดเข้ามา หากไม่มีจุดใดแจ้งเข้ามา ศูนย์คาวคอมขอยกเลิกใช้คลื่นความถี่เช็คสัญญาณวสิบหกวศูนย์เหตุการณ์ ครั้งที่สองศูนย์สองศูนย์แปดหกสิบหนึ่งลูกข่ายทุกจุด。